นะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านบ่อหลอนะครับวันนี้เราจะมาคุยกับเจ้าของวัวหรือว่าคนเลี้ยงนะครับว่าวัวที่จะชนวันที่9วันที่10ตุลานี้ครับสวัสดีครับบ้าวครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับบ้าวเชิญได้เชิญแนะนำตัวให้สมาชิกผู้รู้จักไหมครับ
ชื่อเมฆครับ
บ้าวเหมงนะครับครับผมมาจากค่ายไหนครับบ้าวเหมงครับ
ไม่กายครับ
ค่ายโคบ้านๆนะค่ายโคบ้านๆนะครับวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับบ้าวเหมง
โนดหลังก้าวอัศวินเกนเป็ดยศมงคลใจกับเมตตี้
หรือว่าเจ้าเมสซี่นะครับเจ้าเมสซี่นะครับตัวนี้เป็น <coughs> ทายาทตัวไหนหรือว่าหลูตัวไหนบ้าพอสามไหม
ไม่กับเพิ่งซื้อมาได้2-3 เดือนเลยครับ
อ๋อเพิ่งซื้อมาเพิ่ง
วางเล่นซื้อตู้มา
อ๋อ ตอนน้องทุกคู่รอบนี้วางกี่นาทีครับบ้า
ที่บ้านครับเพื่อนเรา
15 นาทีพักการชนยังครับนี่
ไม่เดี๋ยวไม่
ยังไม่พักการชนบัวไม่รอแกกล้องที่สนาม บ่อหลอนี้นะครับบ่อหลอนี้ทางชนน้องเป็นยังไงครับบ้าที่วางไว้หลังนี้
ไม่กล้าทำเพื่อน
ไม่ค่อยทำเพื่อนแต่ใหญ่เพื่อนทำ นะ
ยืนเฉยๆโดนมาไปลัง
ยื นเฉยๆไปลังนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวพอทางชนของน้องลงสนามแล้วก็อาจจะต้องดูกันมันชนอีกทีนะต้องมันชนบ่ยังเป็นหัวไม่อยู่ นี่อายุกี่ปีแล้ววะ
ไม่ใช่รู้นี่เพิ่งซื้อมานี่ครับ
เพิ่งซื้อเหมือนกันยังไม่รู้เลยครับ 3 เดือนเลยนะครับตอนนี้3
ได้ 3 เดือนเลยนี่
เดือนเลย บ้านอยู่ขอได้กี่วันแล้วครับตอนนี้
10 กว่าวันครับ
10 กว่าวันเลยนะครับ10 กว่าวันแล้วน้องทุกครูรอบนี้กินยากินน้ำปกติไหม
น้ำปอนกับ
น้ำป้อนแต่ว่ายานี่ปกตินะ
กินเลย
ยานี่ปกติน้องทุกครูรอบนี้ดนเกเรไหม
ไม่ครับ
ไม่ดนไม่ลายไม่หลักสอกควานไม่ไรนะครับ
ไม่ครับ
ครับผม บ้าพาเดินมันกิโลครับนี่
4 โลได้
4 โลได้ตอนนี้เบายังไปครับ ยังไม่เบาเลย
ไปครับ4 โล
สี่ไปครับ4 โลเบาเบามั้งยังครับ
ไม่ดีครับ
ยังไม่เบาที่ไหนอย่าง4 โลเหมือนเดิมนะครับอย่าง4 โลเหมือนเดิม ยานี่เบ้าให้เองโดยเช้าครับสมัคร
หายเองครับ
ให้เองไม่รักนะครับให้เองไม่รักเราจะถึงวันชนเนี่ยตอนนี้ในสายตาของเบ้าเนี่ยไอ้เจ้าเมสซี่ตอนนี้มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับการถึงวันชน
หาดิบหาดิ
50-50เป็นหัวไม้นะเป็นหัวไม้50-50นะครับ
มันรู้ไหม
<laughs> เอานะเดี๋ยวค่อยแลกกับทางชนนะครับบางทีเพื่อนอาจจะสู้ก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิด พลิกพันยังไงก็ถือว่ามันเก็บประสบการณ์ของมันก่อนรอบแรกครับผมอยากให้เบ้าพักซึ่ง FC หรือผู้ติดตาม เจ้าเมสซี่นะครับบางทีเขาเห็นบนสองทางนั้นเขาอยากเห็นวิชาทางชน เจอบอกเขาหน่อยครับ ฝากถึง FC หน่อย
ก็ FC เป็นกำลังใจกันครับวันที่9วันที่10นี้
ครับผมที่สนามบ่อหลอนี่นะครับยังไงสมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์นะครับเจ้าเมสซี่นะครับที่สนามกีฬาชนโคบ้านบ่อหลอนะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าเมสซี่นี่ตัวนี้เป็นวัวไม่นะครับมาประเดิมใช้วัวแหลกที่นี้นะครับยังไงผมขอให้บ้านเจ้าเมสซี่นะครับเอาเบี้ยเอาชัยชนะลบขายเลื่อนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าเมสซี่เองนะครับขอบคุณมาที่สัมภาษณ์กับบ้านคุณมาครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านบ่อหลอนะครับวันนี้เราจะ มาดูวัวทำการชนในรอบวันที่ 9 วันที่ 10 ตุลาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวนะครับว่าวัวมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์ยังไงบ้างนะครับสวัสดีครับพี่บ้าวทั้งสองคนครับ
สวัสดีครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับบ้าวเฉลยจะแนะนำตัวให้สมาชิกผู้รู้จักนะครับ
จิตโจครับ
บ้าวเฉลยครับ
ชื่อเฟอร์ลิงครับ
ครับไหนว่าเฉลยครับ เฉลยครับบอกแล้วครับครับอ้อมเลย
นกกินครับ
ครับผม วัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
โดด ดุกดังเทียม
อัคคี
เป็นจากการอังกฤษแจ้งกับ
ครับผมหรือมาเฟียดำนะครับอายุกี่ปีแล้วครับตอนนี้
ประมาณ6-7 ปี
6 ถึง 7 ปีนะครับ6 ถึง 7 ปีเป็นทายาทของตัวไหนหรือลูกตัวไหนบ้างพอสามไหมครับ
ไม่ใช่ดาวมัน
ไม่ได้สาวกันนะครับไม่เคยสาวกันตัวนี้พางานชมอะไรกี่ครั้งครับ
ไม่ครับ
หัวไม่นะครับหัวไม่รอแจ้งเกิดที่สนามบอลรอบนี้เลยนะครับตอนน้องทุกคู่รอบนี้วางไว้กี่นาทีครับ
ยี่ที่บ้านอันนี้ครับ
วางไว้20 กว่านาทีนะครับทางชนน้องเขาเป็นยังไงครับบ้า
เรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆ ไปน้ำมาลั่งสไตล์คลาสสิกมั้งนะครับสไตล์คลาสสิกมั้ง ทุกคู่รอบวางไว้รอบนี้เป็นที่น่าพอใจไหมครับเป็นที่น่าพอใจนะครับบ้าไม่อยู่ขอได้กี่วันแล้วครับตอนนี้
อาทิตย์ได้แบบอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งได้แล้วนะครับอาทิตย์หนึ่งได้สะดวกสบายดีแล้วนะตรงนี้ไม่ค่อยมีถึงนอนใหญ่มือเท่าไรนะครับเงียบวัวก็ไม่เขียดด้วยครับผมตอนน้องทุกคู่รอบนี้กินยากินน้ำได้ปกติไหมครับ
น้ำต้องกรอกกับหญ้ากินปกติ
ได้ยากินปกติไม่เลือกยาแต่ว่าน้ำนี้ต้องกรองนะครับน้ำนี้ต้องกรองนะครับน้ำนี้ถือว่าเราต้องทำหนุ่ยนะครับน้ำต้องทำหนุ่ยนะครับ น้องมีไส้ต้นเกเรไหมครับทุกคู่รอบนี้
มีมั้งครับ
มีมั้งนะครับมีบ้างพาเดินมันกี่โลครับบ้า
ปั่นที่ฮัลโหลครับ
ตอนนี้เบามั้งยังครับจะทุกคนเชิญ
บอก
เบามั้งตอนน้องเดินนี้มีการยกความหลักสองความบ้างไหม
มีมั้ง
ดีมั้งนะพาเดินกี่เชือกครับ
เชือกเดียว
เชือกเดียวแต่สองคนครับเชือกเดียวสองคนนะครับ ยานี่เบ้าให้เองด้วยเช้ากับยาวัว
อ่ายิงครับ
ให้เองไปรักนะครับให้เองนะรอบที่ถึงมันชนตอนนี้ในสายตาบ้าของสองคนเนี่ยเจ้ามาเฟียดำตอนนี้มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์กับร่างกายเขาตอนนี้
100%เลยครับ
เต็ม100%นะครับพรุ่งนี้ชนได้ชนแล้วนะครับ รอบนี้บ้ามีความมั่นใจแค่ไหนครับ
100%ครับ
เต็มร้อยนะร้อยโบเลยครับผมอยากให้ FC อยากให้บ้าฝากซึ่ง FC หรือผู้ติดตามของมาเฟียดำหน่อยครับ
ครับ FC มาเชียร์กันเยอะครับ
ครับผมบ้ามีอะไรฝากไหมมีคำคมฟัง FC ไหมไม่มีนะครับเดี๋ยวว่ามีอะไรฝากไหม ไม่มีนะครับสมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์นะครับที่สนามกีฬาชนโคบ้านบ่อหลอนะครับวันชนวันที่9ที่10กัน2วันนะครับที่สนามบ่อหลอนี้นะครับเจ้ามาเฟียดำนะครับหรือว่าดุกดังแซมอัคคีซาแซงนะครับยังไงผมก็ขอให้พี่เบ้าแล้วก็เจ้ามาเฟียดำนะครับเอาเบี้ยเอาชัยชนะลบขายลบเลินนะครับและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเขาเองที่เข้ามาประเดิมหมวดแหลกทีนี้นะครับขอบคุณมาเดียสัมภาษณ์ขอบคุณมาครับสวัสดีครับ